รู้เขารู้เรานะครับ รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะสุภาษิตจีนเขาบอกไว้สามก๊กเขาบอกไว้นะครับ ในเกมนี้ก็จะมีคู่มือ monster ที่เราจะรู้นะครับว่า monster แต่ละตัวมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง drop อะไรบ้าง blah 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 เนี่ยอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าคู่มือ monster เนี่ยมันบอกอะไรบ้าง และก็เราสังเกตอะไรได้บ้าง มีประโยชน์แน่นอนโดยเฉพาะมือใหม่นะครับ แต่แน่นอนว่าในคู่มือเนี่ยมันจะเปิดเผยชื่อ monster ทั้งหมดในเกม ถ้าใครไม่อยาก spoil ตรงนี้ให้ฟังแต่เสียงนะ อย่าดูภาพก็ได้ และให้ฟังแต่เสียงเพราะว่ามันจะเปิดมาปุ๊บมันจะเปิดเผย monster ทุกตัวที่ผมเคยเจอในเกม ซึ่งมันผมเล่นมาหมดแล้วไง โอเคนะ ย้ำนะว่าใครที่ไม่อยาก spoil ว่ามี monster อะไรบ้าง ให้ฟังแต่เสียงก็จะเข้าใจเหมือนกันนะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้องดูตัวหน้าตาหรือรูปลักษณ์ก็ได้นะครับ โอเคนะฟังแต่เสียงนะ ส่วนใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องการ spoil ก็เปิดดูได้นะครับ ก็คือคู่มือ monster เนี่ยมันมีตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับ แล้วก็ภาคก่อนๆแต่ในภาคนี้มันจะบอกยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน บอกละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นนี่เข้ามาในเมนูของเกมแล้วไปที่อันที่สามนะครับ แล้วก็ ไปที่ Monster Field Guide นะครับ แล้วมันจะมีให้ เลือกนะครับ เป็น monster ตัว เล็กกลางใหญ่นะครับ Endemic Life เนี่ยก็คือเป็น monster ที่แบบ ที่เอาไว้จับทั่วไปนะครับ บางทีเราอยากรู้ว่าไอ้ monster ตัวไหนมันอยู่ในเขตไหน บางทีมันอาจจะมี quest ย่อยอะไรให้จับนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ได้ว่ามันปรากฏตัวอยู่ในแผนที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันก็จะบอกเป็นรายละเอียดว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรทำอะไรได้อะไรอย่างนี้นะครับ ที่มันเป็นตัวหนังสือยาวๆเนี่ย ส่วนไอ้ที่มันเป็นสีน้ำตาลสีเขียวสีม่วงเนี่ยก็คือบอกพื้นที่ที่มันปรากฏตัวไอ้ capture สามเนี่ยอันนั้นก็บอกว่าผมจับตัวนี้ไปได้กี่ตัวนะครับ ใครที่อยากจับตัวอะไรสายสะสมสายอะไรหรือ quest มันสั่งเนี่ยก็มาดูข้อมูลตรงนี้ได้ว่ามันปรากฏที่ไหนนะครับ มันคือตัวอะไรนะครับ quest ย่อยส่วนใหญ่เป็น quest ย่อยที่ให้จับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์น้ำแทนนะครับ ก็จะเป็นพวกปลาพวกอะไรที่เรา เคยจับนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะปรากฏก็ต่อเมื่อเราเคยเจอมาแล้ว เคยโจมตีมาแล้ว เคยสัมผัสมาแล้ว เคยจับมาแล้วนะ อย่างปลาเนี่ยจริงๆมีเยอะมาก แต่ผมเคยจับแค่สองตัวมันเลยปรากฏแค่สองตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น monster ประเภทตัวเล็กนะครับ ประเภทตัวเล็ก ซึ่งก็บอกคล้ายๆกับไอ้พวกเมื่อกี้ แต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง monster ตัวใหญ่นะครับ ก็คือ monster ที่เราล่านั่นเองนะครับ monster ตัวใหญ่เนี่ยก็จะมีปรากฏแบบ ไม่ซ้ำนะครับ ประมาณนี้นะ กี่ตัวก็ดูกันเอากันเอาเองนะครับ ซึ่ง ในนี้มันบอกอะไรบ้างนะ เอาแบบตั้งแต่หน้าแรกนะครับ ตรงนี้มันบอกว่าให้ดูให้ดูทางขวามือนะครับ จะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ของไอ้ตัวนี้บ่งบอก มันจะมีชื่อบ่งบอกนะครับ มันจะมี ฉายาของมันบ่งบอกนะครับ ว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีฉายาว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จะเรียกว่าฉายาก็ไม่ใช่เรียกว่าเป็นประเภทไหมล่ะไม่รู้นะครับน่าจะเป็นประเภทแหละนะว่ามันเป็นประเภทอะไรเนี่ย Amphibian อะไรเนี่ย Brute Wyvern เนี่ยมันน่าจะเป็นประเภทของ monster นะครับแต่ไม่สำคัญนะครับ คือตัวเลขข้างล่างดีกว่า Hunted เนี่ยหมายเลขสามคือเราล่าตัวนี้มาสามตัวถ้วน นะครับแล้วก็ Capture คือจับตัวนี้กี่ตัวผมยังไม่เคยจับมันเลย Hunt Size คือความขนาดของมันที่เราเคยปราบซึ่งเขาจะนับที่ขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยปราบนะครับ ไอ้ Plant เนี่ยคือพื้นที่ที่มันอยู่นะก็คือมันจะไอ้ monster เกมเนี่ยมันจะปรากฏเป็นเป็นโซนโซนเป็นพื้นที่เป็นภูมิภาคถ้าเราอยากจะล่าตัวไหนเนี่ยเราก็ต้องดูภูมิภาคที่มันเกิด นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยมันก็คือบอกคุณลักษณะของไอ้ตัวเนี้ยนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงผิวพรรณมันเป็นยังไง เอ่อเป็นคร่าวๆนะครับถ้าใครแปลข้างล่างก็จะรู้คร่าวๆว่าไอ้เนี่ยอ๋อตัวมันเป็นหินตัวมันเป็นทรายตัวมันเป็นอะไรคุณลักษณะ ภายนอกอะไรต่างๆนะครับถ้ากด สามเหลี่ยมอีกทีนะครับมันก็จะเป็นการบ่งบอกท่าไม้ตายของมันนะครับว่าท่าไม่ตันท่าไม้ตายของมันมีอะไรบ้างแล้ว สามารถที่จะป้องกันด้วยอะไรบ้างอย่างเช่นอันเนี้ยมันจะมีการคำรามนะครับเราก็จะใส่ skill Earplug เพื่อป้องกันได้นะครับ อย่างอันเนี้ย มันจะเป็นการแบบทำให้เราติดไฟนะเราก็สามารถป้องกันได้ด้วยการใช้ ลูกใช้ skill ป้องกันไฟ Blight Resistance Fire Resistance อันนี้ก็จะป้องกันสถานะนี้ได้หรือถ้าเราติดไฟแล้วก็กินสถานะกินไอ้ลูกนูนูเบอรี่เนี่ยก็จะเป็นการแก้สถานะไฟได้ <coughs> แก้สถานะไฟได้เนี่ยครับเป็นอย่างนี้ทุกตัวครับคุณสมมติว่าคุณจะสู้ตัวอะไรรัวๆใช่ป่ะแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ดูว่า กดเข้ามาที่เมนูแรกแล้วกดสามเหลี่ยมมันก็จะมีบ่งบอก ท่าของมันทุกอย่างแล้วก็วิธีรับมือของท่าของมันทุกอย่างวิธีการแก้พิษแก้สถานะว่าอันไหนเนี่ยสามารถแก้ด้วยอะไรบ้างนะครับอย่างอันนี้มันก็สามารถที่จะกระพือลมแล้วก็สามารถใช้ skill ต้านทานลมเพื่อเพื่อป้องกันได้นะครับอะไรแบบนี้นะเช็คได้ทุกตัวนะครับอันนี้คือหน้าแรกนะครับ กดเข้าไปแล้วกดสามเหลี่ยมเนาะดูท่ามัน นะครับ หน้าที่สองนะครับกด แอล อาร์ เลื่อนมา หน้าที่สองก็สำคัญมากครับหน้าที่สองก็คือเป็นการบอกวิธีการล่าหรือว่าจุดอ่อนของมันนะครับซึ่งวิธีการ ล่าหรือรายละเอียดแบบมาเป็นแบบอธิบายยาวๆเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็ถ้าใครแปลออกเนี่ยจะบอกเลยว่าไอ้ monster ตัวเนี้ยมัน มันปราบยังไงคร่าวๆอ่ะพูดง่ายๆนะครับมันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงเนี่ยมันจะอธิบายไว้ข้างล่างหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่แปลก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ถึงกับจะต้องแบบแปลทุกครั้งเนี่ยมันปราบเฉยๆก็ได้แต่อันนี้คือเป็นรายละเอียดที่เขา บ่งบอกว่าเขาใส่ใจหรือว่าเขาใส่อำนวยความสะดวกไว้นะครับถ้าใครอยากจะรู้ก็ อ่านได้นะครับ กดสามเหลี่ยมอีกทีนึงอันนี้แหละสำคัญครับอันนี้มันจะมีตารางขึ้นมาครับแล้วก็มีสัญลักษณ์บ่งบอกสัญลักษณ์พวกนี้บ่งบอกอะไรนะครับ คือ ในตารางข้างล่างเนี่ยมันเรียงจากส่วนหัวนะครับแล้วไล่มา head คือส่วนหัว torso คือหน้าอก left fore leg fore leg ก็คือ ขาหน้าซ้าย right fore leg ก็คือขาหน้าขวา back คือส่วนหลัง left hind leg ก็คือขาหลังซ้ายขาหลังขวาส่วน tail คือหางนะครับอันนี้คือเป็นแยกเป็นส่วนๆนะครับ ส่วนรูปดาบใหญ่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราใช้ดาบใหญ่ไปสู้นะมันหมายความว่าการต้านทานด้านขวาด้านการตัดนะครับหรือการเฉือนคือ เกมนี้มันมีแยกประเภทของอาวุธทั้งสิบสี่ชนิดเป็นสามรูปแบบหนึ่งคือประเภทที่เป็นแบบตัดประเภทเป็นแบบตัดก็คือไอ้พวกที่มันเป็น เป็นคมมีดอ่ะไอ้พวกดาบพวกอะไรที่มันแบบเวลาคุณฟันแล้วมันจะเป็นแบบ สัญลักษณ์เป็นรูปเฉือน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 เนี่ยโดยเฉพาะเวลาติดคริเนี่ยก็แสดงว่าอันเนี้ย มันเป็นประเภทเฉือนนะครับรูปค้อนคือประเภททุบ ก็ก็คือพวกค้อนพวกค้อนขลุ่ยพวกอะไรนะที่มันทุบทุบทุบเอาอ่ะอันนี้ก็คือเป็นประเภทการทุบนะครับการต้านทานด้านการทุบ ส่วนไอ้รูป รูปปืนเนี่ย อ่าก็คือเป็นประเภทปืนนะครับหรือว่าผมเข้าใจว่ามันน่าจะรวมระเบิดด้วยนะเออประเภทระเบิดด้วยพวกปืนพวกระเบิดนะอันเนี้ยก็จะเป็นอันที่สามนะครับ มันจะเป็นการโจมตีสามประเภทนี้นะส่วนรูปดาวคือยิ่งดาวเยอะ ก็แสดงว่ามันแพ้ การโจมตีประเภทนี้เยอะในส่วนนี้อย่างเช่นถ้าคุณดูที่ส่วน head และทางขวาล่างคุณดูดีๆนะในส่วน head แล้วก็ส่วนรูปดาบใหญ่มันเป็นสี่ดาวใช่ไหมหมายความว่าคุณใช้อาวุธประเภทฟันตีส่วนหัวเนี่ยได้มีประสิทธิภาพสี่ดาวดาวยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับใช้ค้อนก็สี่ดาวใช้ปืนหรือไอ้พวกระเบิดก็สี่ดาวแสดงว่าส่วนหัวเนี่ยคุณใช้ทั้งสี่ทั้งทั้งสามอย่างเนี่ยได้หมดดีหมดนะครับแล้วส่วนอื่นๆก็ไล่ลงมาครับส่วนหน้าอกอ่ะอาจจะโจมตีไม่ค่อยดีนะครับสองดาวเราก็ต้องเน้นไปที่ส่วนอื่นนะครับส่วนหางก็สี่ดาวเหมือนกันดีนะครับ ดาวเท่ากันหมดคือไม่ต้องซีเรียสว่าอาวุธประเภทอะไรนะครับ ทางด้านขวานะครับก็คือการโจมตีด้วยธาตุจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นหนึ่งดาวหมดเลยคือโจมตีด้วยธาตุอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลแต่ถ้าสังเกตที่ธาตุน้ำจะเห็นว่าธาตุน้ำอาจจะมีบางส่วนที่เป็นสองดาว ก็คือธาตุน้ำได้ได้ผลกว่านิดหน่อยในบางส่วนนะครับ ส่วนธาตุอื่นๆเป็นหนึ่งดาวนะครับและธาตุต่างๆมันมีอะไรบ้างมันมีไฟมันมีน้ำมีสายฟ้ามีน้ำแข็งแล้วก็อันสุดท้ายนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเอ่อดราก้อนนะครับเออน่าจะเป็นดราก้อนนะธาตุดราก้อน หรือเป็นธาตุพิษวะไม่แน่ใจนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นดราก้อนนะอันสุดท้ายนะเป็นธาตุดราก้อนนะ แบบแพ้ดราก้อนอะไรเงี้ยไปดูไอ้พวกมอนประเภทดราก้อนจะเห็นชัดนะครับ เนี่ยพวกพวกดราก้อนจะเห็นชัดว่า มันจะ มันจะแพ้ dragon นะครับ ส่วนไอ้ที่มันเป็นกากบาทคือ มัน immune คือคือ คือน่าจะโดนแล้วก็ไม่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 เป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะต้องไปลองดู แต่ว่ามันไม่ดีแน่นอนอ่ะไอ้กากบาทเนี่ย แต่จะถึงขั้นแบบ damage ไม่เข้าเลยไหมอันนี้เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับ ที่มันเป็นกากบาทนะ นั่นแหละเวลาคุณจะล่าตัวอะไรนะครับ ในแต่ละชิ้นส่วนเนี่ย คุณก็ไปที่เมนูเหล่านี้นะครับ ไปที่ กด แอล อาร์ ไปที่อันที่สองแล้วกดสามเหลี่ยม คุณก็จะดูว่าจุดอ่อนแต่ละจุดเนี่ย ตรงไหนที่ได้ผลด้วยอาวุธประเภทอะไรบ้างธาตุอะไรบ้างเผื่อใครที่อยากจะ damage เร็วๆ หรือ speedrun หรืออะไรเนี่ยก็มาเช็คตรงนี้ได้นะครับ monster บางตัวอย่างอันเนี้ยมันก็จะมีหัวแล้วก็วงเล็บหัว crystallize นะครับก็คือหัวตอนที่มีเกราะอยู่ crystallize ก็คือตอนที่ยังมีเกราะอยู่หัว head เฉยๆคือตอนที่ไม่มีเกราะนะครับ มันก็จะต่างกัน นะก็ลองไปดูว่าคุณเป็นอาวุธประเภทอะไร แล้วก็ควรจะโจมตีส่วนไหน นะครับ เมื่อไหร่อย่างไรด้วยอาวุธอะไรเนี่ยลองดูนะธาตุอะไรต่างๆนะครับเผื่อใครอยากจะไปล่าตัวอะไรรัวๆเนี่ยคุณก็จะต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเซตตาม จุดอ่อนของมันนะครับ ทีนี้รูปภาพข้างบนก็บ่งบอกครับ รูปภาพข้างบนก็จะบอกว่าไอ้ส่วนหัวเนี่ยนะครับ ไอ้ส่วนหัวเนี่ยมันสามารถ ตีให้แตกได้ หรือเปล่า ส่วนหางตัดให้ขาดได้หรือเปล่า จุดอ่อนแท้ๆของไอ้ตัวเนี้ยอยู่ตรงไหนนะครับ ไอ้จุดอ่อนแท้ๆนี่หมายความว่ามันจะออกสีชมพูมาในบางโอกาส แล้วเราสามารถจิ้มด้วยการใช้ focus mode ได้ คือมอนเนี่ยมันจะมีแผลเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่คำว่าจุดอ่อนเนี่ยมันไม่ต้องมันไม่ต้องทำให้เกิดแผล คือมันจะเผยมาให้กลายเป็นสีชมพูที่แบบ เราจิ้ม focus mode ได้เนี่ยเมื่อเมื่อ ถึง สภาวะที่ถูกต้องนะครับ บางตัวมันจะเปิดเผยตอนเหนื่อย บางบางตัวมันจะเปิดเผยตอนมันใช้ท่าไม้ตายอะไรแบบนี้นะ อันนี้คือจุดอ่อน อย่างตัวนี้จุดอ่อนมันอยู่ที่ที่ด้านหลังหรือก้นของมันนะอ่าเราก็อาจจะนัวๆแล้วก็คอยสังเกตด้านหลังมันว่ามันเปิดเผยจุดอ่อนแล้วยังก็จะได้จิ้มนะครับ ส่วนหางมันเขียนว่า breakable แสดงว่าส่วนหางสามารถตัดได้หรือทำลายได้ ส่วนหัวก็เหมือนกันมันเขียนมันเขียนว่าหัว breakable คูณสองหมายความว่ามันสามารถที่จะทุบหรือว่าทำลายส่วนหัวได้สองรอบด้วยกันเนี่ยเราก็เช็คได้ทุกตัวนะครับ ถ้ามันไม่ได้เขียนว่า breakable เนี่ยก็แสดงว่าส่วนนั้นทำลายไม่ได้นะ อย่างตัวนี้ทำลายตรงปีกได้สองครั้งนะครับ จุดอ่อนอยู่ที่ weak point อยู่ที่ปาก แล้วก็จุดอ่อนอยู่ที่ขาโอ้จุดอ่อนเยอะเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็หาง severable นะครับ อันนี้แปลว่าตัดได้ severable แปลว่าตัดนะครับเอ่อ breakable คือทำลาย คือทำให้แตกนะ แต่ว่า ส่วน tail คือเอ่อ sever เนี่ยคือตัดออกมาเลยนะ ถ้า breakable คือมันอาจจะไม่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 ถูกตัดออกมาเฉือนออกมา แต่ว่า severable เนี่ยคือถูกตัดออกมาเลย เฉือนออกมาเลย ซึ่งไอ้คำว่าตัดออกมาเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะต้องใช้อาวุธประเภทเฉือนเท่านั้นนะ ถ้าคุณใช้ค้อนเนี่ยมันจะต้อง มีประสิทธิภาพในการไปทำลายส่วนที่มันเขียนว่า breakable มากกว่า ในขณะที่อาวุธประเภทเฉือนน่ะมันมีประสิทธิภาพในการไป ไปตัดในส่วนหางที่มันเขียนว่า severable มากกว่านะก็ก็ลองดูว่าส่วนไหนคือส่วนที่สามารถตัดได้บ้างนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้า แล้วไอ้เราเราจะไปตัดมันทำไมนะครับ วิธีการตัดก็คือให้เอาใช้อาวุธประเภทเฉือนไปไปตีส่วนนั้นเน้นยาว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 เดี๋ยวมันก็จะถูกเฉือนออกมาหลุดออกมานะครับ เมื่อคุณตัดออกมาแล้วมันได้อะไร เดี๋ยวผมจะ บอกให้ดูอันนี้ไงสัญลักษณ์บ่งบอกแล้วเนี่ยสัญลักษณ์นี้มันคือ dragon จริงๆด้วยการโจมตีประเภท ประเภท dragon นะครับ อันนี้พอผมมาแถบที่สามนะมันจะบอกว่า แนะนำว่าการสู้ monster ตัวนี้ มันใช้อะไรมีประสิทธิภาพที่สุด พูดง่ายๆว่ามันแพ้นะครับ คือมันแพ้ธาตุสายฟ้า และการจะใช้ธาตุสายฟ้าเราจะต้องมีอะไรที่เป็นธาตุสายฟ้าบ้างทางซ้ายมันบอกไว้ครับ มีกระสุนสายฟ้า มีไอของปลาที่เป็น Thunder Pod ก็คือเป็นปลาธาตุสายฟ้า มีการโจมตีประเภท Thunder Attack อะไรก็ตามที่มันเป็นมันเป็น Thunder Thunder นะครับเอ่อหรือว่าใส่ skill Critical Element Charge Master ไอ้พวกเนี้ยมีประสิทธิภาพกับไอ้ตัวนี้มากนะครับ ก็คืออันนี้เป็น skill ทั้งหลายนะ Thunder Attack ก็คือเป็น skill เพิ่มธาตุ Thunder Critical Element ก็คือแรงธาตุแรง Charge Master ก็เป็น skill Charge Master ที่ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะฮะเอาเป็นว่ามันแนะนำว่า skill ในการต่อกรกับ monster แต่ละตัวมันมี skill อะไรบ้างอาวุธอะไรบ้างก็มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันธาตุมังกรนะครับ ก็คือใส่ธาตุ skill ธาตุมังกรนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือบ่งบอกจำแนกเป็น สถานะผิดปกตินะครับ ว่าเป็นพิษมีประสิทธิภาพไหม ทำให้มันนอนหลับมีประสิทธิภาพไหมให้มันเหน็บชามีประสิทธิภาพไหมอันนี้เป็นระเบิดนะครับ มีประสิทธิภาพไหมนะครับ ที่โจมตีไปแล้วก็มันจะมีแบบ สะสมพลังงานในการโจมตีไปเรื่อยๆจนกระทั่งจุดหนึ่งมันจะถูกระเบิดมอนจะถูกระเบิดนะอันนี้ว่า blast bite นะครับก็เรียกว่า blast bite ส่วนอันนี้มอนมันจะ stun ง่ายไหมแล้วก็มอนมันจะเหนื่อยได้เหนื่อยได้ง่ายไหมนะครับ แล้วแต่ละอันอะไรที่มันจะทำให้ระเบิด แต่แต่ละอันอันไหนที่มันจะทำให้เกิด stun อันไหนมันจะเกิดเหนื่อย คุณก็ดูที่ตรงซ้ายตรงทางซ้ายครับ มันจะบอกทั้งกระสุนหรือประเภท item ประเภทการโจมตีว่าอันไหนทำให้เกิดสถานะผิดปกตินี้ รวมถึง skill ด้วยที่ทำให้เกิดสถานะผิดปกตินี้นะครับ ถ้าเกิดว่าดาวเยอะเนี่ยแสดงว่า monster ตัวเนี้ย sleep ง่าย ติด sleep ง่าย ติดสายฟ้าช็อตง่าย ติดระเบิดง่าย ติด stun ง่าย ถ้าดาวน้อยก็คือติดยากหน่อยนะครับ ส่วน exhaust exhaust เนี่ยก็คือเหนื่อย เหนื่อยเนี่ย monster ก็จะแบบ น้ำลายยืดแล้วก็มันก็จะ ดุดันน้อยลง แล้วก็มันจะใช้ skill ท่าไม้ตายบาง skill ไม่ได้ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นการโจมตีที่จะต้องดูดดูด stamina ของมันหรือความเหนื่อยของมันนะครับ ซึ่งมันก็จะมีกระสุนลดความเหนื่อย skill stamina thief ไอ้พวกเนี้ยมันจะทำให้ monster เหนื่อยเร็ว แต่ว่า จะเห็นว่าอันนี้มันกากบาทครับ ก็แสดงว่า monster ตัวนี้มันน่าจะ เหนื่อยไม่ได้มั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ส่วนอันนี้ก็ เป็น เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นตัวช่วยที่สามารถไปจัดการกับ monster นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับก็มีระเบิดแฟลชซึ่งมันก็บอกทางซ้ายว่าระเบิดแฟลชในเกมเนี้ยหรือการทำให้ monster ตาบอดในประเภทนี้มันมีอะไรบ้างมันก็จะมี flash pod มี flash bomb แล้วก็ blindsider blindsider นี่น่าจะเป็น skill นะครับ skill ที่ทำให้ monster เนี่ย แบบ stun เรื่องเรื่องเรื่องแฟลชนานนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะส่วนอันนี้ก็ Sonic Bomb Sonic Bomb นี่มันจะเป็นอาวุธประเภทเป็นคลื่นเสียงนะครับซึ่งไม่มีไม่มีผลต่อมอนตัวนี้นะครับติดกับดักสายฟ้าได้ไหมและติดกับดักหลุมได้ไหมติดได้ติดได้พอพอรู้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยสามารถที่จะเตรียมระเบิดแฟลชไปจัดการกับตัวนี้เตรียม กับดักที่จะไปจัดการกับตัวนี้ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยเราก็ไปเช็คอย่างเงี้ยกับทุกตัวนะครับ ส่วน อันขวาอันนี้ก็โคตรสำคัญนะครับโดยเฉพาะ ส่วนที่หรือผู้เล่นที่ต้องการจะฟาร์มของในส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับเกมนี้เนี่ยไอของแต่ละอย่างเนี่ยเอาไว้ไป สร้างอาวุธสร้างชุดเกราะใช่ป่ะแล้วบางทีอาวุธหรือชุดเกราะเราต้องการ part บาง part ที่มันเป็นเฉพาะเจาะจงอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะมันจะขาดแค่แบบของที่ drop ยากๆอะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะเน้นการโจมตีหรือทำลายส่วนไหนและเราจะได้มีโอกาสได้ส่วนนั้นๆครับ ถ้าเรามาดูที่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ข้างบนเนี่ยอ่าตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น ชื่อบ่งบอกเลยว่าชื่อจุดจุด webbing นะครับจุดจุด scale จุดจุดหางจุดจุด tail ไอ้จุดจุดนี้คือชื่อของ monster นะครับกันคนที่เขาฟังแต่เสียงไม่อยากดู spoil นะครับก็คือจุดจุดชื่อมอนแล้วก็ ชิ้นส่วนนะ webbing scale tail shell เราให้จำชื่อตรงนี้เอาไว้ที่ที่แบบเวลาเราไป craft ของแล้วเราขาดอะไรใช่ไหมให้เราจำชื่อเอาไว้แล้วก็มาค้นตรงนี้ ดูจากชื่อของ monster ก่อนแล้วก็มาดูชิ้นส่วนที่ต้องการสมมติว่าผมอยากจะสู้กับ monster ตัวที่หนึ่งนะแล้วก็ ต้องการ webbing ก็มาดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า ไอชิ้นส่วนเนี้ยมันสี่ดาวหมายความว่าโอกาสในการได้หรือการ drop มันสูง ดาวยิ่งเยอะก็คือยิ่ง drop บ่อยนะครับ frequency แปลว่าการ drop การความบ่อยอ่ะก็คือ drop ง่ายนั่นเองนะครับ แล้ว พอคุณชี้ที่ตรงนี้แล้วคุณดูดูที่เปอร์เซ็นต์ตรงกลางหน้าจอเนี่ย มันจะบ่งบอกว่า ไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า target reward เนี่ยก็คือ โอกาสในการที่เราจะได้เมื่อเราปราบได้และจบ quest อ่ะมีโอกาสในการได้ส่วนนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันจะมีต่อมามันจะเขียนว่า broken part reward ก็คือถ้าคุณทำลายนะครับชิ้นส่วนปีกนะ left wing ถ้าทำลายปีกซ้ายคุณจะได้ส่วนนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำลายปีกขวาเขาเขียนว่า right wing เห็นไหมคุณก็จะ ได้ชิ้นส่วนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆถ้าคุณ craft ถ้าคุณ craft หมายความว่าตอนที่มันตายอะนะแล้วคุณก็แล่เนื้อตอนที่จบ quest เนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ชิ้นส่วนนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรถ้าคุณอยากจะได้ชิ้นส่วนนี้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องทำยังไงครับ คุณจะต้องไปทำลายทำลายส่วนปีกให้ได้นะครับก็คือโจมตีไปที่ส่วนปีกเรื่อยๆจนมันถูกแตกออกมาแล้วมันจะเข้าตัวเลยอัตโนมัติภาคเนี้ย ผมเข้าใจว่ามันไม่เหมือนภาคอื่นๆที่ภาคอื่นๆเวลามันแตกออกมาเนี่ยบางทีมันต้องไปเก็บที่พื้นน่ะ นะครับแต่ภาคเนี้ยถ้ามันแตกปุ๊บมันเข้าตัวเลย นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าไอ้ชิ้นส่วนเนี้ยมันมันคืออะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ถ้าเอาไปขายนะแล้วก็มีอยู่ในตัวกี่ชิ้นที่มันเป็นรูปหีบสีน้ำตาลเลขสามข้างบนตรงกลางนะครับก็บ่งบอกว่าไอเนี้ยเรามีอยู่ในคลังสามชิ้นแล้ว นะครับ แล้วไอ้ไอ้ที่เขาบอกว่าทำลายปีกเนี่ยมีโอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับรูปทางขวาบน ที่มันบอกว่าเห็นไหมมันชี้ไปที่ปีกบอกว่าเฮ้ยส่วนปีกเนี่ยทำลายได้นะ broken part เนี่ยครับ reward เนี่ยสามารถทำลายได้ก็จะได้ปีกนะครับ แล้วก็พอเรามาดูที่ชิ้นส่วนอื่นๆมันก็จะบอกเหมือนกันเห็นป่ะมันจะบอกว่า target reward ก็คือ รางวัลเมื่อเราปราบได้แล้ว ที่เป็นรางวัล quest อ่ะจะมีโอกาส drop ไปตรงนี้ไอชิ้นส่วนนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราทำลายบาดแผล Wound Destroy Reward นี่แปลว่าตอนที่เราทำลายบาดแผล ด้วยการใช้ focus mode จะมีโอกาสได้อันเนี้ยยี่อ่าสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเรา craft ตอน monster มันตายแล้วจะมีโอกาสได้อันเนี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหางเหมือนเดิมจะมีโอกาสได้ส่วนหางเป็นรางวัล quest สิบเปอร์เซ็นต์ จะมี โอกาสได้ส่วนหางจากการ carving สิบสามเปอร์เซ็นต์ การ carving ก็คือการแล่ตอนจบ quest สิบสามเปอร์เซ็นต์ เกมนี้ไม่ไม่มีผลนะว่าคุณอยากจะได้หางคุณจะไปแล่ที่ต้องต้องต้องวิ่งไปแล่ที่หางหรือคุณอยากได้ปีกคุณต้องไปแล่ที่ปีกคุณแล่ส่วนไหนมันก็เหมือนกันไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบซีเรียสว่าต้องไปแล่ส่วนไหนของ monster แต่ว่าถ้าใครอยากได้คุณค่าทางใจก็แล้วแต่นะครับยกเว้นอะไรครับ ยกเว้นว่าถ้าหางมันถูกตัดออกไป นะ คุณดู ตรงกลางแล้วก็บรรทัดที่เขียนว่า carving วงเล็บ severe part นะครับ อันนั้นนะมันหมายความว่าถ้าหางถูก severe part คือ ที่มันวงเล็บคือถ้าหางมันถูกตัดแยกออกไปเลยนะที่มันหางมันหลุดแล้วก็ตกอยู่บนพื้นนะแล้วคุณไป craft ตรงหางตรงนั้นเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้หางถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเว้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเพื่ออะไรนะ <laughs> คือคือนั่นแหละมีโอกาสได้หางสูงมากถ้าใครที่แบบขาดส่วนหางจริงๆหมายความว่าอะไรครับคุณก็ต้องไปปราบ monster ตัวนี้และตัดหางมันให้ได้คุณจะมีโอกาสถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปแล่หางที่มันตกอยู่ที่พื้นเนี่ยได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นคุณก็ต้องไปลุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ข้างบนนะครับ ส่วนต่อไปครับส่วนเกราะหรือส่วนเกล็ดนะครับ ส่วน shell เนี่ยเป็นเกราะเป็น อะไรนะฮะของตัว monster ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมครับได้รางวัล quest มีโอกาสได้จากรางวัล quest ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้จากการทำลายจุดอ่อน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้จากการแล่ตอนมันตายแล้ว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไล่ลงมานะ อันนี้ก็ ลุ้นอันนี้คือต้องลุ้นตอนที่เป็นรางวัล quest เท่านั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นะครับมีโอกาสลุ้นจากรางวัล quest แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไล่ลงมานะอันนี้เหมือนเดิมนะโอ้ยยิ่งยิ่ง ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆนะครับมีโอกาสได้จากรางวัล quest สามเปอร์เซ็นต์ จากการ craft ห้าเปอร์เซ็นต์ จากหางที่ตัด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อเมื่อกี้หางที่ตัดที่ผมบอกว่าเว้นไว้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไร เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาสได้อันนี้ครับแสดงว่าอันนี้มัน rare กว่านะครับเห็นว่าอันเนี้ยมันเขียนว่าได้ดาวเดียวนะ เออได้ดาวเดียวนะครับ ได้ดาวเดียวนะครับ ก็คือหมายถึงว่า drop ยากมากนะเกรดอันนี้ก็คือมีโอกาสได้จากการทำลายชิ้นส่วน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันนี้มีโอกาสได้จากการทำลายชิ้นส่วน แปดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็คือเป็นการบ่งบอกว่าเราอยากจะได้ชิ้นส่วนไหนทำอย่างไรถึงจะได้มานะครับก็ลองมาไล่ๆดูนะครับทีนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับตอนที่คุณดูในแผนที่ถ้าคุณดูในแผนที่นะครับแล้วก็มี monster เหล่านี้โผล่มามันจะมี บอกว่าถ้าคุณไปล่า monster ตัวนี้ณตอนนี้ในแผนที่เนี่ย ก็จะ ก็จะการันตีว่าได้รับรางวัลอะไรนะครับบางอย่างมันจะขึ้นโชว์เลยว่าการันตีได้รับรางวัลคุณก็รีบไปสมมติว่าคุณอยากจะได้ส่วนนี้ นะครับแล้วมันขึ้นโชว์ว่าการันตีเนี่ยคุณก็รีบไปนะครับแต่ถ้ามันไม่ขึ้นโชว์เนี่ยคุณก็ต้องไปลุ้นเอาตามนี้นะจ๊ะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการบ่งบอกว่าเราล่าตัวนี้ไปกี่ครั้งแล้วนะครับจับไปกี่ตัวแล้ว capture ศูนย์คือยังไม่เคยจับมันเลย hunted เนี่ยล่าไปกี่ครั้งแล้ว hunt size คือ ขนาดสูงสุดของ monster ตัวนี้ที่เราเคยปราบได้มันก็เป็นแค่สถิติที่ ที่ติดตัวนะครับผมส่วนข้างล่าง hunt ยี่สิบเนี่ยก็จะเป็นฉายาถ้าเราล่าตัวนี้ยี่สิบตัวก็จะได้ฉายาตัวนี้ฉายานี้ถ้าล่าสามสิบตัวได้ฉายานี้ถ้าล่าสี่สิบตัวได้ฉายานี้ถ้าล่าห้าสิบตัวได้ฉายานี้สำหรับการปราบ monster นี้ฉายาก็คือเอาไว้ไว้ตั้งเท่ๆให้คนอื่นเห็นนั่นแหละนะไม่มีอะไรในทางด้านอื่นนะครับ นี่คือคู่มือ monster ที่โคตรมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับจริงๆไม่ได้มือใหม่เดียวมือโปรก็ได้แต่ว่ามือโปรเขาอาจจะรู้แล้วไง นะก็ลองไปศึกษาดูเวลาคุณจะฟาร์มหาอะไรจะได้ประหยัดเวลาในการฟาร์มด้วย แล้วก็จะได้สนุกในการปราบมันหรือ speedrun ในการที่จะเลือกจุดอ่อนไปจัดการกับมันด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน นะฮะอ่าเดี๋ยวผมไปกดไปดูในแผนที่ให้ดูว่า ว่าที่ผมบอกว่ารางวัลที่มันการันตีเนี่ยมันอะไรบ้าง อันเนี้ยมันก็ไม่ถึงขั้นการันตี แต่มันก็บอกว่ามันจะได้โบนัส reward ประเภทอะไรบ้างนะครับ มันจะมีบางตัวที่มันอาจจะมีโชว์เลยนะครับว่าการันตีได้อะไรนะครับ การันตีได้อะไรนะครับอ่าแต่ตอนนี้มันยังไม่มีโชว์เนี่ยก็ลองมาดูครับ บางอันบางตัวมันจะการันตีได้ gem ได้ได้อะไรเงี้ยก็ลองไปดู แต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะมีบ่งบอกว่ามันเป็นประเภทของที่ให้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างบางอย่างอันเนี้ยก็การันตีไอ้พวก gem ใส่ตัวสามอย่างนะ แล้วก็ item drop หนึ่งอย่าง อันนี้คือการันตีว่าจะได้นะครับ ก็ก็ก็มันจะเชื่อมโยงกันเชื่อมโยงกันแบบว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ผมก็ได้รู้ด้วยว่าอ๋อมีคนดูอยู่ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับหรือใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้MaoGamingลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ